ร้อนพี่น้อง
สบายดีพี่แม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็ตื่นมายามเบ็ดแต่เช้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า กับบรรยากาศสีเขียวจ้า
ถืกแล้วพี่น้อง
ถืกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ย พี่น้อง กบ นี่
กบใหญ่เลย พอเหี่ยวแตก
พอดี <laughs> พี่น้อง พอดีต้มส้มจ้า
กบปีนี้นะพี่น้อง
นี่ กบใหม่นะจ๊ะ กบปีนี้ กบถืกไปแล้วหนึ่งหลังจ้า ก็จะไปยามต่อพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดกบ
หลังแรกหลุด หลังที่สองถืก
แม่น บรรยากาศก็ดียามเช้า ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย บางคนก็บ่ทันได้เกี่ยวข้าว บรรยากาศเลาะยามเบ็ดพี่น้อง จักสิได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกัน สิพอต้มพอป่นพอแจ่วอยู่บ่
ตลอด
ตลอดเนาะ จะเอาปลาลงแล้วจัง
เนาะ โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง
ใส่ถืกแล้ว ใส่อยู่ใส่ หมุนเข้าป่าเข้าพี่น้อง โอ้ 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 ว้าย ของกับป่าเขาพี่น้อง นี่
มันเบิดป่าเขาก่อน
โอ้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง
ดำๆ
นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่จ้า
กบดำ กบเลี้ยงเหลืองๆนะ
แม่นพี่น้อง
กบธรรมชาติ
กบตัวบักใหญ่จ้าพี่น้องจ้า โอ้ย ถืกอีกแล้ว
ถืกรอบเด้อ
ฮะ ถืกกับพี่น้อง ถืกแล้ว ว้าย
บ่ใหญ่ปานใด พอดีต้มแซ่บ
เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ก็พอดีงามส่ำนี่นะกบนะ พอดีต้ม
ลอกหนังออกกับขาวจนพูน
แม่น สิลอกหนังก่อนจังต้มเนาะพี่น้อง โอ้ แต่ตอนยังน้อยมักกินหนังกบเด้อพี่น้องเด้อ ถืกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตอนหมานตอนเช้า ตอนคืนนะบ่หมาน
หลอน
หลังนี้หลอนปะ พี่น้องเอ้ย เลาะยามเบ็ดนำกันพี่น้อง
บ่หลายปานใด
แต่พอได้ต้มนี่ดอกพี่น้องเอ้ย กบยามเกี่ยวข้าว มีตุ้มคือสมัยก่อนนี่นะ แต่ว่าใส่ตุ้มตัวยามเกี่ยวข้าว อุ้ย กบ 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 ถืกแล้วพุ่น กบถืกแล้ว คือเต้นแฮงแท้
ว้าย ตัวใหญ่พี่น้อง
ป๊าด
ขาว
พี่น้องเต้นแฮงอีหลี
ขาวพูน พี่น้อง พี่น้อง
พี่น้อง
บักใหญ่ ปลาขาวจนอยากมุ่น
<laughs> เต้นใส่ปลาขาว นี่พี่น้องได้กบหมานหมานหมานพี่น้อง ตอนเช้านี่หมาน บ่คือตอนคืน เมื่อคืนเฮาพยายามไวโพด นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ งาม
ๆ เนาะ หมานหมานพี่น้อง มายามกบนำกันจ้า ยามเช้าๆ พี่น้อง ก่อนลงเกี่ยวข้าวเขาก็พยายามเบ็ดกบหมานแท้
หมู่เขายามแล้วบ่ได้เพิ่นน่าก็มาพี่น้อง
ถืกแล้ว <laughs> กบลากไปบ่ ฮะ เบ็ดคือเสีย หลอน
ปลาหลุดนี่ยังเปียก
จัดใส่พี่น้อง ถืกอีกแล้วจ้า โอ้ย นี่นี่พี่น้อง อุ้ย หมานเด้อ ตอนเช้าแล้วพี่น้อง เมื่อคืนทำพยายามไวโพด หมานกบจะหมานจ้า เอาไปต้มส้มพี่น้อง
คันเบ็ดเนาะ
คันเบ็ดเจ็ดกล่องพุ่นนะพี่น้อง ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
มีแต่ตัวแบบพอดีพอดีเป๊ะๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ตัวแบบงามๆ เลิศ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  ได้กบไปต้มส้มแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดอั่วไว้กิน เฮ็ดอั่วไว้ปิ้ง
แก้โตพี่น้องมื้อนี้
ถืกอีกแล้ว ถืกแบบต่อเนื่องเลยจ้ะ เมื่อคืนนี่บ่ถืกพี่น้อง นี่
ตอนมายามกลางคืนนี่มันหลุด กำลังสิเอา ตอนเช้า
หลังนี่แหละเนาะที่มันหลุดไปนะ คือสิบ่แม่นต้นนี้ดอกมั้ง
ใช่ ตอนเช้าแก้โตไปบ่ได้ตอนเช้า
แม่น พี่น้อง
ถืกแล้วพี่น้อง
ใส่ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่ปานใด ธรรมดา
<laughs> นี่จ้ะพี่น้อง กบ
พอดีต้ม
พอดีเนาะส่ำนี้ ถืกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง หมานหมาน รอบเช้าหมานจ้ะพี่น้อง รอบเช้าหมานนะจ๊ะ ใส่ ก็เสียงตุ๊บตับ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  หลังใด
ตัวใหญ่ บักใหญ่
ใส่ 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 โอ้ย โอ้ย เสียงมันดิ้นพี่น้อง โอ้ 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 อุ้ย นี่
ตัวนี้
กบใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า กบใหญ่ กบใหญ่ หมาน หมานพี่น้อง คือหมานแท้ยามเช้านะเหรอ ถืกเอา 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 ยามเมื่อคืนพอดีกบสามตัว
ตัวใหญ่เลยครับ
ถืกบ่ พี่น้อง กบใหญ่อีกแล้วจ้า อุ้ย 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 นี่ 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 นี่จ้าพี่น้อง
เกาะตีนเลยพี่น้อง
เกาะตีนอีกแล้ว หมานเบ็ด หมานกบ ว้าย พี่น้อง
เกาะตีนเพิ่นนะ
มันยันลายมาเกาะตีน โอ้ย หมานแท้ตอนเช้าเด้อเหรอ
มีตัวใหญ่ๆ นะ
แม่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง หมาน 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 ตอนเช้าถืกเอา ถืกเอา พี่น้องเอ้ย หมานกบ หมานกบจ้าพี่น้อง เมื่อคืนมายามไว้ พวกเรามายามแต่ 6 โมงครึ่ง 18 นาฬิกา 30 ขาด
ถืกรอบเด้อ
แม่น ถืกปะ
งูบ่ งูพี่น้อง กบ
ถืกยา
กบพี่น้อง กบพี่น้อง
กบหรืองู
กบพี่น้องเอ้ย ลากไปไหน
นึกว่างูลากเข้าป่าซะเด้อ จะได้กบถืกพี่น้อง นี่ โอ้ย มีแต่ตัวส่ำกันเนาะ มีแต่ตัวงามๆ นี่พี่น้อง กบธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ๋ย เออ หลายหลายหลาย มาอีหลีตอนเช้าล่ะพี่น้อง ถืกเอา ถืกเอา
ข้าวก็งามอยู่
อันนี้คือข้าวนาพี่น้อง ข้าวมันเป็นข้าวกลาง มันได้สุก
ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวนาหว่าน ฝนก็เริ่มสิตกอีกแล้วจ้ะ
พี่น้อง ตกอีกแล้ว
ฮะ
โอ้ย หลุดเลย
หลุดปะ นึกว่าถืก ใส่ โอ้ มันหมุนกับป่าขนาดนี้มันก็หลุดแล้วดิพี่น้อง มันลากต้นไม้เขาจนมันหมุนอีปุ้ย หลุดแล้วจ้ะ นึกว่าถืกกบหลุดแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่พี่
เออ
ถืกอีกแล้ว ตัวใหญ่พี่น้อง
ไซส์ใหญ่แฮงบ่
ใหญ่เติบนะ โอ้ ปลาเข้าจนมุ่น
โอ้ ขนาดปลาเข้าต้นใหญ่เนาะ มันลากเข้าข้างในบ่พี่น้อง พุ้น พุ้น ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้องนี่ เริ่มเหลืองแล้ว ปลา หมานแต่กบตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ตอนเช้านี่เลิศ เลิศ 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 <coughs> เฮ็ดอั่วซ้ำสิเลิศ กบมันตัวใหญ่นะ เฮ็ดอั่ว อั่วกบ ตากแดด โอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกห้ำเข้าอีกแล้ว แต่เฮาก็เกี่ยวไว้หลายไฮ่พอสมควรอยู่ เมื่อวานอำมาลา ปลาตัวใหญ่พี่น้องนี่นะ เมื่อวานอำมาลา เพิ่นบ่กล้าเกี่ยวข้าว เพิ่นย้านฝนตกเพิ่นนะ เพิ่นสิเกี่ยวมื้อนี้ มื้อนี้แล้วมันสิตกบัดนี้ หมานหมานพี่น้อง ทั้งม่วนทั้งหมานยามเช้าพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดกบแห่งถืกแห่งม่วน ม่วนแท้ มันขึ้นแรกๆ คือว่าสิงาม บัดนี้คือมีแต่หญ้าแท้
ร้อน
ใส่
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าตัวนี้
<laughs>
เขียดเนาะ ปล่อยมัน เขียด
ฮะ
เขียดน้อย
เขียดน้อย
เกาะปากก็ค่อยมาเกาะตีนเพิ่ม เพิ่นก็พอเพิ่นอีก ไป
เช้าแท้ ฝนสิบ่ห้ำบ่ <laughs> เบิ่งมืดฝนมาอีกแล้วผู้ ร้อน คือร้อนดีแท้พี่น้อง นี่คือข้าวนานานะจ๊ะ ข้าวนาหว่านจ้าพี่น้อง หว่านไว้สี่ห้าไฮ่
ยังเขียวอยู่พี่น้อง
แม่น ยังเขียวอยู่ข้าวพี่น้อง หากะก้มข้าวนาหว่านนาง เบิดยัง พี่น้องเอ้ย ยามเสร็จเรียบร้อย ก็จะเมือพี่น้อง หมานอยู่จ้า
สามหลังพี่น้อง
ใส่ไปเบิ่งดู หักขาอยู่ ป้า ได้ประมาณโลเลยพี่น้อง กบเป็นตัวใหญ่ๆ นี่พี่น้อง อ้าย หลายอยู่พี่น้องผู้ เครื่องขอพี่น้อง กบมีตัวใหญ่ๆ จ้า อุ้ย ตัวใหญ่อีหลีเด้อ พอดีต้มแซ่บ น่าจะไปเฮ็ดอั่วกบ หลังสุดท้ายและท้ายสุดนะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาอันสีเขียวงามจ้ะพี่น้อง กับพอลล่ารากินี จั่งใดก็สุขสบายดีสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เฮากะยามเบ็ดกบกะหมานพอสมควรอยู่พี่น้องเอ๋ย หมานหมานจ้า พี่น้องจ๋า หมานแต๊หมานว่า หมานโพดหมานโพ หมานหมากโม หมานหมากแตง ข้าวที่เกี่ยวแล้วก็ซองให้ ฝนก็สิตก แต่ก็ยังสิเกี่ยวข้าวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพราะมันเริ่มก่อย มันเริ่มก้มแล้วพี่น้อง ก้มกร้อยแล้วเด้อจ้า เราสิไปหาอำมาลา เกี่ยวข้าวแล้วสิไปหาอำมาลากากี ราชินีแห่งผู้บ้านผีปอบ ได้กบไปต้มแล้วจ้าพี่น้องจ้า พี่น้อง กะซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า แล้วก็ขอบคุณสู่คู่สู่คนที่ติดตามที่เชียร์และกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เด้อจ้า จั่งใดกะขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเอฟซีสู่คู่สู่คน ที่ยังติดตามยังให้กำลังใจ ให้กดไลค์กดแชร์ จั่งใดกะสบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดี